สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาดูรถบ้านนะครับ สภาพที่สวยนะครับผม ก็นะครับ คันนี้ถ้าราคาจะแพงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเก็บรายละเอียดเยอะนะครับคันนี้ สวยนะครับเดิมบางนะครับ ผมคันนี้เช็คให้พร้อมเลยนะฮะ อยากรู้ราคาก็โทรมานะครับ คันนี้อาจจะแพงกว่าคันอื่นๆนะครับ เพราะว่าต้นทุนแพงมากรถขึ้นราคานะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มาซื้อที่บ้านเลยนะครับผมนะฮะซื้อบ้านออก นะครับเป็นรถใช้งานเองนะครับ ใช้งานเองซื้อตามบ้าน นะครับ
ทำแอร์นี้เป็นเหมือน แม็กล้อน็อตล้อ
สวย บอดี้เป็นสีขาวนะครับรุ่นนี้นะฮะทำสีขาวสบายเลยนะครับ ตัวถังสีขาวทำออกมางานเนียนมากนะครับ ถ้าเป็นตัวถังสีขาวแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวยๆนะครับบอดี้สวย
แอร์ธรรมดา
โซ่นะครับ 1.6 นะครับ สวยหล่อๆนะครับผม มีรอยขีดนิดหนึ่งตรงนี้นะครับแต่สวยมากนะครับรถ เราไปดูตัวนะ รถ ใช้งานเองนะครับ สภาพสวย บอเดิมโรงงานเลยนะครับนี่ ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ
อันนี้ทิ้งไหมเนี่ยกดป้ายเนี่ย
ไม่เอาไว้อยู่ครับ เอาไว้เป็นที่อนุรักษ์ ที่บ้านเก็บสะสมไว้เยอะอยู่ ครับเอาติดไว้ตามกำแพงบ้าน
<laughs>
ประดับครับผมสวย นะครับ
ซอย26แยก6
เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตจ่ายเงินจ่ายทองก่อนนะครับสวยๆเดิมๆบางๆครับผม